สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคน นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนสูตร สาม ตัวท้ายรางวัลที่ หนึ่ง กัน นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ใครรับชมคลิปนะครับนำข้อมูลไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลโชคดีกันทุกคนนะครับ กับเลขชุดนี้นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าหลักร้อยนะครับ จะมีตัวหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลคือเลขหกนะครับ แล้ว สอง ตัวก็จะมีเลข สองเก้า ที่ออกตรงนั่นเอง นะครับ แต่ทีนี้สมาชิกที่ได้สูตรไปแล้วนะครับ ผมสรุปฟันธงให้แค่ สาม ชุดเท่านั้นเองนะครับ ในกลุ่มนี้ แล้วก็ถูกด้วยเช่นกันนะครับ กับเลข สองเก้า นั่นเองนะครับ และพิเศษกว่านั้นนะครับสำหรับ สมาชิกที่ได้รับเลข วี ไอ พี ไปนะครับ ผมฟันธงให้ชุดเดียวนะครับ ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ถูกทั้ง สองเก้า ถูกทั้ง สี่แปด นั่นเองนะครับ และขอบคุณนะครับสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับ เป็นกำลังใจให้กัน นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทบทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สูตรตัวนี้นะครับเราเราคิดออกมาแล้วในแต่ละงวดนะครับ ตัวเลขจะมีแค่ สาม ชุดแบบนี้ นะครับ สาม ชุดเท่านั้นเองนะครับ ภายใน สาม ชุดก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลได้แบบนี้นะครับ สองห้าสอง นะครับ แปดเก้าห้า เจ็ดศูนย์หก เก้าเจ็ดสอง และ หกสองเก้า งวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ที่เราได้สรุปฟันธงให้นั่นเองแค่ สาม ชุด นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการคิดการคำนวณกันนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิป สามารถที่จะ เรียนรู้วิธีการคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วช่วงท้ายคลิปนะครับ เราจะมาดู ว่าวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ ในแต่ละหลักนั้นจะมีเลขตัวไหนบ้าง นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาดูงวดหน้านะครับ ผมจะยกตัวอย่างหมายถึงว่าย้อนให้ดูก่อนสักสองงวด ทุกคนจะได้รู้วิธีการคิดการคำนวณตัวเลขนั่นเอง นะครับ ก่อนคำนวณทุกครั้งนะครับ อันนี้ผมย้อนให้ดูจากวันที่ สอง มกราคมนะครับ งวดแรกของปีนั่นเอง เราตั้งตัวเลขให้ถูกต้องนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สอง ตัวล่าง โดยเฉพาะเลขหน้ากับเลขท้ายนะครับ ครั้งที่หนึ่งที่สองต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าบางเว็บไซต์นะครับ เขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า ตรวจรางวัลนี่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับ เราต้องตั้งตามกองสลากเขาเรียงออกมาให้ถูกต้อง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับ มันเป็นทางเดินของตัวเลขนั่นเองนะครับ สูตรของเรานะครับ เราใช้ปีพศในการตั้งคำนวณนะครับ สูตรตัวนี้นะครับ ถูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ทีนี้ปีนี้ก็ยังไม่ผิดนั่นเองนะครับ ปีนี้เราตั้งปี ห้าหกเก้า นะครับ ตั้งในตำแหน่งหลักร้อย หลักสิบแบบนี้ ส่วนหลักหน่วยไม่ต้องตั้ง นะครับ ทีนี้จุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับ ดูดีๆนะครับ ใครที่ดูงวดที่ผ่านมาก็คงจะพอจำได้ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปจำจุดเอาไว้นะครับ งวดถัดไปสามารถทำเองได้นะครับ ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ จุดที่เราใช้ในการคำนวณนะครับ ให้ดูที่หลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลตรงนี้ นะครับ นี่คือจุดแรกนะครับ จุดต่อไปไปดูเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ในตำแหน่งหลักสิบหลักหน่วยตรงนี้บวกกัน หลักร้อยนะครับใช้จุดนี้ทุกครั้งเลยนะครับ ส่วนหลักสิบมีแค่สองจุดนะครับให้วงไปที่หลักพันของรางวัลที่หนึ่ง กับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งของเลขหน้านั่นเองแบบนี้ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่ หลักสิบหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักร้อยที่หนึ่งเลขท้ายนะครับหลักสิบที่สองเลขท้ายเช่นกัน นี่คือจุดและตำแหน่งที่เราต้องจำเอาไว้นะครับเวลาเราไปคิดเองนะครับ ปีพศตั้งแบบนี้ตั้งแบบนี้ ทีนี้วิธีการตั้งตัวเลขเลขหกตัวนี้เราดึงมาตั้ง นะครับหก ห้า สิบเอ็ดคือหนึ่งเราก็มาตั้ง เจ็ดกับหกเอามาตั้งได้เลยนะครับเจ็ดแล้วก็หกแบบนี้ ส่วนหลักหน่วยนะครับศูนย์ หก สอง หกให้เรารวมแต้มกันนะครับศูนย์บวกหกได้หก นะครับหกบวกสองได้แปด แปดบวกหกได้สิบสี่นะครับแปดบวกหกได้สิบสี่เราตั้งเลขสี่เอาไว้ แบบนี้ แล้วให้เราบวกเลขหกทุกครั้งนะครับเลขหกนี้เป็นเลขคงที่นะครับต้องบวกทุกครั้งเลยนะครับผมจะเขียนเอาไว้นะครับ ทุกคนจะได้เข้าใจนั่นเองแบบนี้ เลขคงที่นั่นเองนะครับเราบวกกันนะครับในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับสี่บวกหกได้สิบคือศูนย์นะครับ ศูนย์เพิ่มเป็นหนึ่ง หนึ่งเพิ่มเป็นสองนั่นเอง นี่คือเลขฟันธงหลักหน่วยจะมีอยู่สามตัวนะครับเราตั้งรอไว้เลยนะครับเลขศูนย์ เลขหนึ่งแล้วก็เลขสองแบบนี้ นะครับทีนี้เราจะไปคำนวณหลักร้อยกับหลักสิบบ้าง หก ห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดได้แปดนะครับให้เหลือตัวเดียวค่อยเพิ่มแต้มเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งและเป็นสองแบบนี้ หลักสิบก็เหมือนกันนะครับได้สิบสองคือสองนะครับหกบวกหกได้สองนะครับสองบวกสองจะได้สี่นั่นเอง สี่เพิ่มเป็นห้าเป็นหก เป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดนะครับจะมีหลักละห้าตัว นะครับทีนี้ภายในห้าตัวนี้เราจะตัดเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับหลักร้อยกับหลักสิบนะครับ ตำแหน่งที่ว่างตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับฝั่งหลักร้อยจะเป็นเลขห้า นะครับฝั่งหลักสิบจะเป็นเลขสามนั่นเอง นะครับแล้วเราก็บวกกันนะครับ ห้ากับเก้านะครับให้บวกกันกับคู่สุดท้ายนะครับได้เท่ากับเลขสี่ สี่ตัวแทนเป็นเลขเก้านั่นเองนะครับ หลักสิบ สามบวกเก้า สิบสองนะครับสองตัวแทนเป็นเลขเจ็ดนั่นเอง คำว่าตัวแทนนะครับผมอธิบายทุกงวดนะครับผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับผลบวกของห้านั่นเอง สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกห้า สิบสี่ สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกห้า สิบสองนั่นเองนะครับ ผลบวกของห้านะครับเป็นตัวแทนเลข วิธีการฟันธงตัวเลขนะครับเราดูข้างบนกับข้างล่างนะครับตัวไหนที่มาพร้อมกันนะครับตัวนั้นจะเป็นตัวเด่นที่เราเลือกออกมานะครับ อย่างหลักร้อยวันนี้จะเป็นเลขเก้าตัวเดียว ฟันธงไปที่หลักร้อย หลักสิบจะมีเจ็ดตัวเดียวฟันธงไปที่หลักสิบนั่นเอง แบบนี้ เวลาเราวางตัวเลขนะครับเอาเลขเจ็ดไปวางก่อนนะครับในตำแหน่งหลักสิบแบบนี้ เราไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวแบบนี้ ถ้าจะเลือกสามตัวเราก็เอาเก้าไปวางข้างหน้า แบบนี้สรุปแล้วในแต่ละงวดก็จะมีเลขสามชุดแบบนี้ เราคำนวณจากวันที่สองมกราคมนะครับเลขไปออกวันที่ สิบเจ็ดมกรานั่นเองนะครับงวดนี้เลขที่ออกคือเก้าเจ็ดสองแบบนี้ นะครับเราไปดูเลขที่เราคำนวณเอาไว้นะครับแบบนี้เราฟันธงถูกต้องเก้า เจ็ดและเลขสองหลักหน่วยมีชุดหนึ่งแบบนี้ สามตัวข้างหน้าไปลุ้นกันเอาเองนะครับรางวัลที่หนึ่ง นะครับงวดถัดไปเราจะคำนวณอีกนะครับเราก็ไปนำตัวเลขที่ออกเก้าเจ็ดสองมาคำนวณนะครับเรียงตัวเลขให้ถูกต้อง ปีปศมาตั้งนะครับห้าหกเก้าตั้งตั้ง จุดเดิมตำแหน่งเดิมนะครับหลักร้อยวงไปที่หลักหน่วยสองตัวล่าง หลักสิบหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองบวกกันนะครับส่วนหลักสิบมีแค่สองจุดคือหลักพันกับหลักร้อยที่หนึ่งเลขหน้านั่นเอง นะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักสิบหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งหลักร้อยที่หนึ่งเลขท้ายแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองนั่นเองแบบนี้ นะครับผมเราไปบวกที่หลักหน่วยก่อนนะครับ เจ็ดบวกสองจะได้เก้า เก้าบวกหกได้สิบห้าก็คือห้าไม่มีตัวทดนะครับห้าบวกหกนะครับ ห้า หก สิบเอ็ดได้หนึ่งนั่นเองนะครับใครดูงวดที่ผ่านมานะครับแล้วบวกหกทุกครั้ง นะครับบวกเลขคงที่คือเลขหกนะครับหนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดเป็นแปด แปดเป็นเก้านั่นเองเพิ่มครั้งละหนึ่งแต้มสรุปแล้วหลักหน่วยจะเป็นเจ็ด แปด เก้าเราก็ตั้งรอแบบนี้เจ็ด แปดแล้วก็เก้านั่นเอง นะครับทีนี้ไปดูหลักร้อยกับหลักสิบบ้างนะครับสองเอามาวางตัวนี้ หกบวกสามได้เก้ามาวางตัวนี้ เลขแปดกับเลขสองก็มาวางได้เลย นะครับแล้วบวกลงมานะครับได้เจ็ด เก้าบวกหกได้สิบห้านะครับเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองคือสอง สองเป็นสาม สามเป็นสี่ เป็นห้าและเป็นหกนั่นเอง นะครับครบห้าตัวเราก็หยุดแปดบวกห้า สิบสามนะครับสองบวกหกได้แปด สาม แปด สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเพิ่มเป็นสอง สองเพิ่มเป็นสาม เป็นสี่แล้วก็เป็นห้าแบบนี้ นะครับทีนี้เราจะตัดให้เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ จุดนี้สำคัญนะครับ หลักร้อยจะเป็นเลขเจ็ดนั่นเองนะครับมีที่ไปที่มานะครับไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆนะครับใครที่ได้สูตรไปแล้วก็จะรู้นะครับว่าเอามาจากตรงไหนนั่นเอง หลักสิบก็เช่นกันตัวนี้เป็นเลขแปดนะครับ แบบนี้เราก็บวกกันนะครับเจ็ดบวกเก้าได้สิบหกคือหกนะครับหกตัวแทนเลขหนึ่งนะครับผลบวกของห้านั่นเอง แปดบวกเก้า สิบเจ็ดนะครับเจ็ดตัวแทนเป็นเลขสองนั่นเองนะครับผลบวกของห้านั่นเองเขาเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับ ตัวไหนที่มาพร้อมกันนะครับข้างบนกับข้างล่างเราเลือกออกมานะครับ หลักร้อยนะครับ ฟันธงตัวเดียวคือเลขหกนั่นเอง หลักสิบนะครับฟันธงตัวเดียวคือเลขสองนั่นเองแบบนี้ นะครับเราจะไปเลือกสองตัวก่อนนะครับเราก็เอาสองมาตั้งที่หลักสิบแบบนี้ แบบนี้ นี่คือชุดสองตัวนะครับถ้าเป็นสามตัวเราก็เอาหกมาวางข้างหน้าให้ครบสามตัวนั่นเองสามหลักนั่นเองแบบนี้ ก็จะได้เลขงวดละสามชุดแบบนี้นะครับเราคำนวณจากสิบเจ็ดมกรานะครับงวดที่ผ่านมาครับเลขที่ออกนะครับ หกสองเก้านั่นเองนะครับถูกกันทุกคนนะครับเลขที่เราฟันธงให้นะครับ หกเราฟันธงถูกต้องสองถูกต้องนะครับแล้วก็จะมีเก้าตัวหนึ่งแบบนี้ สามตัวก็ไปลุ้นกันเอาเอง นะครับสูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนคงจะพอเข้าใจนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับ สูตรมีความแม่นยำเลขถึงถูกได้นั่นเองนะครับแต่ทีนี้ในแต่ละงวดนะครับเลขจะเหลือสามชุดแบบนี้ได้ นะครับเราต้องรู้อีกจุดหนึ่งนะครับหลักร้อยคือตรงนี้หลักสิบคือตรงนี้นั่นเอง นะครับเรารู้ตรงนี้นะครับเลขก็จะเหลือสามชุดเพราะเราต้องตัดตัวเลขหลักร้อยเหลือแค่ตัวเดียว หลักสิบเหลือแค่ตัวเดียวนั่นเองนะครับ รับเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขนะครับเราสามารถติดต่อรับสูตรได้นะครับ ตามมือนี้ อันนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ นั่นเองเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเองนะครับใครมี ไลน์ ก็พิมพ์เบอร์นี้เข้าไปแล้วก็ทักมาหาผมได้ หรือใครอยากจะพูดคุยกันนะครับโทรมาได้เช่นกันเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับ โทรมาพูดคุยกันได้นะครับสูตรที่ผมส่งไปให้นะครับจะมีรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้กับตัวนี้นั่นเองจะมีบอกว่าเอาตัวไหนมาวางตัวไหนมาวางนะครับฟันธงแค่ตัวเดียวตัวเดียวมาวางข้างหน้าหลักหน่วยนั่นเอง นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผม ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าวันที่สิบหกนะครับกุมภาพันธ์งวดที่จะถึงนี้นะครับในแต่ละหลักจะมีเลขตัวไหนบ้างนะครับ ปีพศมาตั้ง หลักร้อยหลักสิบนะครับจุดเดิมตำแหน่งเดิมนะครับหลักหน่วยสองตัวล่างหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง หลักพันรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า หลักสิบหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งร้อยที่หนึ่งเลขท้ายกับสิบที่สองนั่นเองนะครับเราก็นำตัวเลขที่เราเลือกออกมานะครับแปดมาตั้งตรงนี้ สี่บวกหนึ่งได้ห้ามาตั้งตรงนี้ เลขสี่มาตั้ง เลขเก้ามาตั้งนั่นเองนะครับ หลักหน่วยนะครับบวกกันเลยนะครับสองบวกเก้า สิบเอ็ดก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกสี่จะได้เก้านั่นเอง แล้วให้เราบวกหกทุกครั้งนะครับเป็นเลขคงที่ เก้าบวกหกจะได้สิบห้าก็คือห้า ห้าเป็นหก หกเป็นเจ็ด นี่คือเลขฟันธงหลักหน่วยงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับเราก็ตั้งรอได้เลยนะครับ ห้า หก แล้วก็เจ็ดนั่นเอง เวลาเราไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ติดไว้นะครับในตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเองนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับบวกกันได้สาม สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับสามบวกหนึ่งได้สี่นะครับ สี่เป็นห้าเป็นหก เป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปด นะครับหลักสิบได้เก้า หกบวกเก้าได้สิบห้านะครับเก้าบวกห้าได้สิบสี่คือสี่นะครับ สี่เป็นห้าเป็นหก เป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดนั่นเอง นะครับ นี่คือหลักร้อยนี่คือหลักสิบและนี่คือหลักหน่วยนั่นเอง นะครับผมมีปากกากระดาษก็จดเอาไว้ดูได้นะครับเวลาเราไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ให้ติดไว้นะครับเลขกลุ่มนี้ นะครับแล้วก็เลขกลุ่มนี้นั่นเอง นะครับทีนี้ถ้าเราจับคู่ทั้งหมดนะครับผมจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปดอันนี้เป็นหลักร้อยนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเหมือนกันนะครับเป็นหลักสิบและหลักหน่วยคือห้า หก เจ็ดนะครับมีปากกากระดาษก็จดเอาไว้ดูได้นะครับ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับอันนี้ทำให้ดูก่อนออกนะครับแต่ออกไม่ออกไม่รู้นะครับแบบนี้ แต่สูตรนี้นะครับมีความแม่นยำนะครับนำมาแบ่งปันให้ทุกคนไว้พิจารณานั่นเองนะครับ ถ้าเป็นสองตัวจะเป็นสิบห้าชุดนั่นเองนะครับสิบห้าคู่ลองพิจารณาได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าใครได้สูตรไปนะครับสูตรตัวนี้จะมีวิธีบอกว่า ตรงนี้เอาตัวไหนมาวางนะครับและตรงนี้ก็เช่นกัน ในตำแหน่งห้าตัวนี้ห้าตัวนี้จะมีแค่ตัวเดียว มีแค่ตัวเดียวมาวางข้างหน้าตัวนี้ จะได้เลขสามตัวสามชุด ทุกงวดไป นะครับผมเรามาลุ้นกันนะครับวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับผม ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับสูตรที่ส่งไปให้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับผมช่วยดูแลให้คำแนะนำทุกงวดนะครับช่วยสรุปตัวเลขให้ด้วยนะครับ ได้ถูกเหมือนงวดที่ผ่านๆมานั่นเอง นะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ